สวัสดีครับ เพื่อนๆครับอยู่กับผมพี่หนุ่ย channel นะครับ เกษตรยุคใหม่นะครับผม วันนี้ เราจะมาดูเรื่อง ยอดไม้กวาดนะครับยอดไม้กวาดหรือ ยอดธูปนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่เราจะมา เฉลยนะครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเห็นในรูปไหมครับ ที่ผมถ่ายมานะครับ มันจะมีใบนะครับใบกลางใบเพิ่งจะ กลางออกมาจากใบดาบนะครับตอนแรกเราจะเป็นใบดาบก่อน ใบที่เราแตกออกมาใหม่ๆนั่นน่ะเราจะเป็นใบดาบพอเป็นใบดาบปุ๊บ แล้วเขาก็จะกลาง ใบก็จะกลางออกมานะครับเป็นใบอ่อน ใบอ่อนแล้วก็จะกลายเป็นใบเพสลาดนะครับแต่ ที่เขา กางเอามาใหม่ๆนั้นน่ะเพื่อนๆสังเกตไหมครับ จะมีรอยไหม้ครับ จะมีรอยไหม้ที่ใบนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ซึ่งรอยไหม้ตัวเนี้ย มันเกิดจากแมลงชนิดหนึ่งครับ มันมีชื่อว่าเพี้ยจักจั่นครับ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ มันจะกัดกินยอดอ่อนเรานะครับ มันจะกัดกินยอดอ่อน กินใบเราดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ทำให้ใบของเรานั้น เกิดอาการไหม้นะครับ ซึ่งเขาไม่มีน้ำเลี้ยงเขาไม่มีสารอาหารแล้วเนี่ย เขาก็จะร่วงครับ แล้ว ไอ้เพี้ยจักจั่นฝอยตัวเนี้ย มันเจริญเติบโตได้เร็วมากครับ พอเขาเริ่มออกมาเป็นใบอ่อน พอเขาเริ่มออกเป็นตัวอ่อนเนี่ย เขาก็จะ กลายเป็นตัวแก่ ก็จักจั่นนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นจักจั่นฝอย เสร็จแล้ว เขาก็จะไปแพร่พันธุ์ครับแพร่พันธุ์ได้เร็วมากเลยไอ้จักจั่นตัวเนี้ย ซึ่ง ยอดอ่อนที่เราออกมานั้น โดนจักจั่นฝอยเนี่ยกัดกินนะครับโดนเพี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยกัดกิน มันจะมาเยอะมากเลยถ้าเราไม่สังเกตนะครับถ้าเราเผลอ แต่ถ้าเกิดแปลงไหนที่ฉีดยาฆ่าแมลงประจำอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ ทีนี้พอเขากินยอดของเราเนี่ยกินใบอ่อนของเราไปเนี่ย ที่เรากำลังใบที่เรากางเนี่ยนะครับ แล้วก็จะร่วงลงมาเสร็จแล้ว ยอดของเราก็จะไม่มีใบครับ ใบของเรานั้นจะไม่มีนะครับแต่ยอดนั้นยังโดอยู่นะครับ คือว่าจะไม่มีการ เจริญเติบโตหรือไม่มีการพัฒนา เพราะว่าเขาขาดใบอ่อนครับ ไม่มีสารอาหารที่จะไปเลี้ยงนะครับ ก็โดอยู่อย่างนั้น ก็คือที่มาของโรคครับ คือที่มาของโรค ยอดไม้กวาด หรือก้านธูปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้แมลงตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ตัวใสๆนี่ลูกมันนะครับนี่ลูกมันเพิ่งจะเริ่มนะครับ จากที่ผมส่องดูนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแน่นอน ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น เพราะว่ามันจะมาเร็วมากเลย ภายใน3 วันเองครับเนี่ย เดินดูทุกวันอยู่ แล้วทีนี้เมื่อส่องไปแล้วเนี่ย ก็พบแมลงตัวอื่นด้วยนะครับ แมลงชนิดอื่น ปะปนอยู่ด้วยประมาณ3ชนิดนะครับ3ชนิด พร้อมกับตัวแก่ของไอ้เจ้าเพลี้ยจักจั่นนี่ด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูครับว่ายาที่เราจะใช้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ในกลุ่มยาที่เราจะใช้ก็คือกลุ่มสารกำจัดแมลงนะครับ อย่างเช่นแลมดาไซนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะคาบาริลก็ใช้ได้นะครับคาบาริลหรืออะไรก็ได้นะครับได้ทั้งหมดครับไอยากำจัดแมลงที่เรามีอยู่นะครับ แต่เราต้องสังเกตให้ดี ไม่เกิน1อาทิตย์ครับ ภายใน1อาทิตย์เนี่ยมันกัดกินเรียบร้อยหมดครับ ช่วงนี้คือช่วงอันตรายนะครับ เพื่อนๆต้องรักษาใบอ่อนให้ดีนะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นใบเพสลาดของเรานะครับ แล้วก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนเพื่อนอย่าลืมใส่ยาบำรุงให้เขาด้วยนะครับ ก็มียาบำรุงธาตุอาหารรองเสริมให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็จับใบครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็อย่าลืมสารฮิวมิกนะครับ สาร humic acid นะครับ เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพของฮอร์โมนหรือว่าตัวยาที่เราฉีดนะครับ พืชของเราจะได้ไม่อ่อนแอนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับถ้ามีคำพูดไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ อาจจะมีคลิปใหม่ๆออกมา แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับผม สวัสดีครับผมขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ กับการทำเกษตรนะครับผม สวัสดีครับ